ครับสวัสดีคร
ลอยไทยั
บ
ค่ะตาปากซีวี
วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วครับหนุ่มอีสานเมืองร้อยเอ็ดนะครับกับผ้า มาถล่ม <laughs> ร้านในหมูกระทะครับผม
กินตับบำรุงเลือด บำรุงกระดูก
ก่อนที่จะถาดเล็กนี่เนี่ย
ก็ อัดเต็มที่เลยครับ
ขาดเหล็ก
ประมาณนี้ครับพุ่ง
แม่นนี่อย่างคือว่าบำรุงอย่างเนาะ
สุดจัดครับสุดสุดสุดสองคู่นี่ครับ
แต่เขาบำรุงถาดเล็ก ของหมูเผือน่ะ
โอ้กินจนหมอใหม่ อันนี้ใส่ใจครับใส่ใจ ว้าว
ยาปากบ่นุ่ม มันตั้งมันแสบปากแสบมันก็แสบ
ความรู้สึกเป็นยังไงครับเนี่ยอัดข้างนี่
คนเห็นเหรอ
ความรู้สึกไหมความรู้สึกเอาความรู้สึกแน่เร็ว
ความรู้สึกแบบไหนคะ
แบบกินหมูนี่กินหมูนี่
แค่นะ
บ่ค่อยอยากปานใดค่ะแต่ก็ต้องมาค่ะมาเป็นวันเกิดเฮียไส้เพิ่น
โอเคอยาก ผู้ใดครับผู้ใด
เกิดเฮียไส้
ครับเฮียใจ
เจ้าของช่อง YouTube ค่ะเจ้าของช่อง เฮียไส้จ้ะเฮียไส้เป้ก็เลยจำเป็นต้องมา
อ๋อ แม่นอยู่บ่
แม่นจ้ะ
ไปมาคนเดียว
ว่าไงคือว่ามากคนเดียว
ไปมาคนเดียว
มา
ลอยมาบ่แม่นบ่
นี่นะครับบรรยากาศรอบข้าง
บัว กันรู้ว่ามูมานี่บ่เอามาได้มันมาคนเดียว
ดีแล้วเขาบอกเลย
อันนี้ไอ้ครับอันนี้ไอ้
เขาก็ชวนให้
เรา
พี่น้อง
บอกว่าโสด
กระโซดีรีแม่เขาเป็นแฟนกัน
นั่นน่ะ
ฮะว่ายังก็มากิน
โสดจะโสดยังโสดอยู่
โสด อ๋อ
มื้อนี้บ่งามปานใดจ้ะ
ไอ้แนะนำนะ
เหงื่อออกลอกเบิด
ไอ้น้อง หาเมียคนที่สองไว้เราได้
เหงื่อออกลอกเบิด
ก็สิประมาณนี้แหละฝากช่องแหน่
ฝากที่ส่องยัง
มองกล้องมองกล้องไม่ต้อง
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะกด
กด subscribe
subscribe ฝากทุกอย่างเลยค่ะฝากกดหอมกดอะไร
กดใจ ด้วย
โกรธน้อง
ที่ช่องนี้ได้เลยนะคะ
เข้างานเข้างาน
ช่องชัยบาร์เบอร์ค่ะ
เป็นไงครับร้านนี้เป็นไงครับร้านนี้ ชื่อร้านชื่อหยังครับ
โปรโมทร้าน
ชื่อร้านนะครับชื่อร้าน
หมูกระทะ
AM เฟส 9
อืม
เยื้องกับตลาดเดอะวอ
ผมว่าร้านที่มีปลาเผาน่ะมันแซ่บ
รีวิวครับรีวิวกะ ราคาประมาณเท่าไหร่ครับราคา
ราคา129 บาทจ้ะ
129 บาท
จ้า
มีหมู
130บ่มือตาเบิ่งไป
ร้อยอะไรครับ
แม่ ญี่ปุ่น มอพี่อยู่ตรง นี่ไหม
เออ มอนี่ไงก็ต้องระหว่างนะ ฝากเงินให้เพิ่นเลย
เดี๋ยว test กล้อง test กล้อง
อิ่มแล้ว
เดี๋ยวไปเอาอัน ไอติมนะ
รีวิวอาหารเป็นยังไงครับอาหารพอใจป่ะครับ
พอใจมากเลยจ้า อย่าให้มีว่าอะไรมันบ่แม่นสำเนียงบ้านเฮาดิ
เอา
ก็บอกอีสานกันเถอะตัวช่องอีสานก็บอกอีสาน
แซ่บค่ะมื้อนี้มามื้อนี้ประทับใจในอันส่องเสียชัยนะจ๊ะอ้ายหนุ่มอีสานเพิ่นมาเลี้ยงนะคะ
มึงตายมันขี่รถเนี่ยเสียงมันถึงปั๊บ
อันนี้
มันเป็นมุม
กุ้งนี่สดสดป่ะครับ
กุ้งสดจ้าจักหน่อยจะเป็นน้องแดงน้องแดงน้องแดง
อ๋อมันจะติดลงถ้วยนะครับนิดหน่อย
จ้ากุ้งสดคนสดกว่า
อันนั้นอิหยัง
อิหยังคะ
อิหยัง
อันนี้อันตับเหล็กค่ะ
ครับเลย
ครับเลย
โอ้กินบำรุงธาตุเหล็ก
อ๋อ
ตับเหล็ก ตับเหล็ก
นี่จะเป็นโปรเจกต์ไอตายเป็นอย่าง
ขี่รถฝ่าไฟแดง
ถูกจับ บอ
ไอติมเป็นยังไงครับไอติม
ไอติมแซ่บจ้า ข่าวเบอร์
ตากินตากินตากินครับตาแซ่บครับ
หนังว่าหน่อยนะ
บ้า อะไรครับ เป็นอะไรครับ เป็นอะไรครับ
เอามาเถอะ
อะไรครับ
เอามาเถอะ
เป็นอะไรครับ เป็นอะไร
บอกว่าเขา
ฮะ โอ้ แซ่บปะครับท่านี้ สุดจัด บางอย่างว่าสวยเป็นบ่
โสดจ้า
แต่ผู้ใดเนี่ยนั่งอยู่ข้างนี้
น้องซ่า น้องจ้าน้อง
แมนอยู่บ่
แมนจ้า โสดอยู่ด้วยจ้า
โสด
โสดจะโสดเนาะ
นอมีนอบ่
อันกล่องไม่ทางมาไงรีวิวให้แน่สารคามนะบ่ตอบ
รีวิว
อ๋อมีกุ้งไงด้วย
คือ
เด้อ กินเห็นเด้อ มันกินหนูคือกินอยู่
นั่นเลย
หนูหยัง
หนูอะไรวะ หนูปากแดง
หนูหยัง
หนูยังหำ หนูพุก
หนูพกอ๋อ
อ๋อ
รถขี่กันมา
ดูครับ ดูอ้อนครับดูอ้อน
เอาเลยไหม
อ้าวฝากซองให้เร็ว
กับมื่อนี้ก็ขอฝากช่องอ้ายหนุ่มอีสานด้วยจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe ค่ะทุกทางเลย sub ไปได้เด้ออ้ายแล้วมาเลี้ยงหมูกระทะใหม่จ้ะมื่อนี้ก็บ๊ายบายไปพบกันใหม่จ้ะ